การสร้างส่วนโค้ง ในหัวข้อนี้จะกล่าวถึงการสร้างส่วนโค้งผ่านจุดสามจุด การสร้างส่วนโค้งบนวงกลม การสร้าง sector และการสร้าง segment ค่ะ การสร้างส่วนโค้งผ่านจุดสามจุด ถ้าเรามีจุด A จุด B และจุด C ซึ่งเป็นจุดที่ไม่ได้อยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกัน และต้องการสร้างส่วนโค้ง A B C ผ่านจุดสามจุดนี้ สามารถทำได้โดยเลือกจุด A จุด B และจุด C ตามลำดับ จากนั้นไปที่เมนูสร้าง เลือกคำสั่งส่วนโค้งผ่านจุดสามจุด เราก็จะได้ส่วนโค้ง A B C ค่ะ การสร้างส่วนโค้งบนวงกลม ถ้าเรามีวงกลม A และมีจุดสองจุดบนเส้นรอบวง คือจุด B และจุด C เราสามารถสร้างส่วนโค้งน้อย บี ซี โดยการเลือกจุดศูนย์กลาง A และจุดปลายของส่วนโค้ง คือจุด B และจุด C ในทิศทวนเข็มนาฬิกา จากนั้นไปที่เมนูสร้าง เลือกคำสั่ง ส่วนโค้งบนวงกลม เราก็จะได้ส่วนโค้งน้อย บี ซี บนวงกลมค่ะ แต่ถ้าเราต้องการสร้างส่วนโค้งใหญ่ เจ เค สามารถทำได้โดยเลือกจุดศูนย์กลาง I จุดปลายของส่วนโค้งคือจุด J และจุด K ในทิศทางทวนเข็มนาฬิกา จากนั้นไปที่เมนูสร้าง เลือกคำสั่ง ส่วนโค้งบนวงกลม เราก็จะได้ส่วนโค้งใหญ่ เจ เค ค่ะ ในการสร้างส่วนโค้งบนวงกลม นอกจากจะใช้วิธีเลือกจุดศูนย์กลางบนวงกลม และจุดปลายของส่วนโค้งแล้ว ยังสามารถใช้วิธีอื่นได้อีก คือ เลือกเส้นรอบวงของวงกลม และจุดปลายของส่วนโค้ง เช่น จากรูปนี้ ต้องการจะสร้างส่วนโค้ง พี คิว ให้เลือกเส้นรอบวง จุด P และจุด Q ในทิศทางทวนเข็มนาฬิกา จากนั้นไปที่เมนูสร้าง เลือกคำสั่ง ส่วนโค้งบนวงกลม เราก็จะได้ส่วนโค้ง พี คิว บนวงกลมค่ะ การสร้าง sector เมื่อเรามีส่วนโค้งบนวงกลม และต้องการสร้าง sector บนส่วนโค้งนี้ สามารถทำได้โดย คลิกเลือกส่วนโค้ง จากนั้นไปที่เมนูสร้าง เลือกคำสั่งบริเวณภายในส่วนโค้ง เลือกคำสั่งย่อย sector ของส่วนโค้ง เราก็จะได้ sector ของส่วนโค้งค่ะ การสร้าง segment เมื่อเรามีส่วนโค้งบนวงกลม และต้องการสร้าง segment ของส่วนโค้งนี้ สามารถทำได้โดย คลิกเลือกส่วนโค้ง จากนั้นไปที่เมนูสร้าง เลือกคำสั่งบริเวณภายในส่วนโค้ง เลือกคำสั่งย่อย segment ของส่วนโค้ง เราก็จะได้ segment ของส่วนโค้งค่ะ